สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้างสรรพสินค้า Central at Central World ทรงเปิดร้านค้าจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเสื่อกกพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนาโครงการพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนาสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเสื่อกกของกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งทอเสื่อกกเป็นอาชีพเสริมหลังการทำนาและวางจำหน่ายในชุมชนของตน โครงการพัดพัดจึงร่วมกับสถานศึกษาและภาคเอกชนเริ่มจากกลุ่มทอเสื่อกกบ้านหนองไผ่ตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์และขยายสู่กลุ่มทอเสื่อกกเพิ่มขึ้นอีกสองกลุ่มคือกลุ่มทอเสื่อกกบ้านหนองแคนอำเภอสำโรงทาบและกลุ่มทอเสื่อกกบ้านฉลิกอำเภอศรีนรงค์ ได้รับความร่วมมือจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาการออกแบบสิ่งทอสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและภาคเอกชนพัฒนาคุณภาพการทอการย้อมสีการออกแบบลวดลายรูปแบบของผลิตภัณฑ์และพัฒนาต่อยอดสู่เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านที่หลากหลายและทันสมัยช่วยยกระดับสินค้าท้องถิ่นให้เข้ากับยุคทันสมัยสนับสนุนช่องทางการจำหน่ายให้กว้างขวางขึ้นเพื่อให้ผู้ทำภาคภูมิใจและผู้ซื้อเกิดความพอใจและเป็นไปตามตราผลิตภัณฑ์พัดพัดที่แสดงถึงการพัฒนาตามแนวพระราชดำริซึ่งความแตกต่างของผลิตภัณฑ์อยู่ที่เรื่องราวและการพัฒนาช่วยเหลือราษฎรให้กินดีอยู่ดีเป็นชัยชนะแห่งการพัฒนาอย่างแท้จริง โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการความร่วมมือระหว่างมูลนิธิชัยพัฒนาและบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์เสื่อกกจังหวัดสุรินทร์ตลอดจนงานหัตถกรรมอื่นๆเช่นหัตถกรรมจากหญ้าแฝกผักตบชวาและผ้าไหมทอมือที่โครงการพัดพัดช่วยเหลือชุมชนทั่วประเทศณบริเวณโซนด้านหน้า Living House ในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนาและบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดดำเนินงานโครงการเซ็นทรัลธรรมร่วมการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเสื่อกกและได้สนับสนุนงบประมาณจัดตั้งโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเสื่อกกและนำผลิตภัณฑ์เสื่อกกจากกลุ่มทอเสื่อกกบ้านหนองไผ่ตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์มาพัฒนาและจำหน่ายภายใต้แบรนด์ Good Goods แบรนด์สินค้าเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปร้าน Good Goods บริเวณเซ็นทรัลคอร์ทชั้นหนึ่ง ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ที่บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดได้ร่วมกับชุมชนในการพัฒนาคุณภาพและการออกแบบให้มีความโดดเด่นและทันสมัยรวมถึงกระเป๋าเสื่อกกของกลุ่มทอเสื่อกกบ้านหนองไผ่ตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ที่ได้รับการพัฒนาและออกแบบลวดลายพิเศษภายใต้โครงการพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนาและนำมาจำหน่ายภายใต้ตราสินค้า Good Goods ในตอนค่ำสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ของคณะชุดกาดบัลเล่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สถานเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีร่วมกับหอการค้าเยอรมันไทยและมูลนิธิวัฒนธรรมไทยเยอรมันสนับสนุนงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบห้า กรุงเทพ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง กันยายนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กรุงเทพมหานครและประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านศิลปะวัฒนธรรมของภูมิภาคอาเซียน รวมถึงปลูกฝังจิตสำนึกสุนทรียศาสตร์ด้านศิลปะการแสดงให้คนไทยพัฒนาตนเองไปสู่เวทีโลกได้ คณะสตุตการ์ดบัลเล่เป็นคณะบัลเล่ที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของโลกตั้งมานานกว่า สี่ร้อย ปี การแสดงของคณะสตุตการ์ดบัลเล่ในครั้งนี้ได้รวบรวมฉากสำคัญจากวรรณกรรมสุดคลาสสิกได้แก่ Sleeping Beauty Romeo and Juliet Don Quixote และ Onegin ผสมผสานกับดนตรีจากวง Royal Bangkok Symphony Orchestra และการเต้นของบัลเล่ที่เคยได้รับรางวัลระดับโลก นอกจากนี้ยังมีการแสดง Breakworks เป็นการแสดงร่วมสมัยและการแสดงผลงานเพลงอมตะ The Dying Swan เป็นต้น วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญสิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเป็นวันที่สี่ มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยหกสิบหก คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนความว่า เมื่อสามวันที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้พูดกับบัณฑิตในที่ประชุมนี้ว่าบัณฑิตสามารถสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองและประเทศชาติได้โดยอาศัยความรู้ทางวิชาการการรู้จักปรับตัวให้ทันการทันโลกคุณธรรมความกตัญญูตลอดจนสติปัญญาและความเพียรพยายามที่จะมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ในทางที่ดีที่เจริญ ในวันนี้ใครจะกล่าวเพิ่มเติมแก่ท่านทั้งหลายว่าในการประกอบกิจการงานสร้างสรรค์ความสำเร็จนั้นมีหลักปฏิบัติที่สำคัญอยู่สามประการประการแรกต้องปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทั้งต่อตนเองต่อเพื่อนร่วมงานและต่องานที่ทำประการที่สองต้องเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีทั้งระหว่างผู้ที่ทำงานร่วมกันและทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ประการที่สามต้องหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอทั้งในสาขาที่ตนมีความรู้ความชำนาญอยู่แล้วและความรู้รอบตัวในด้านต่างๆหลักปฏิบัติทั้งสามประการนี้นอกจากจะช่วยให้ทำงานได้อย่างราบรื่นและสำเร็จผลสมบูรณ์อย่างมีประสิทธิภาพแล้วยังทำให้แต่ละคนสามารถพัฒนาตนเองพัฒนางานที่ทำให้เจริญก้าวหน้าและสำเร็จผลเป็นประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปอันจะส่งผลให้สังคมและประเทศชาติมีความเจริญมั่นคงด้วย จึงขอให้บัณฑิตทุกคนยึดถือปฏิบัติตามหลักทั้งสามประการให้บริบูรณ์ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปท้องสนามหลวงทรงเปิดโครงการตุลาคมเดือนแห่งการป้องกันมะเร็งเต้านมโลก ซึ่งมูลนิธิกาญจนบารมีร่วมกับกรุงเทพมหานครและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม ตุลาคมนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งเพื่อกระตุ้นเตือนและสร้างความตระหนักให้ประชาชนและสังคมเห็นความสำคัญของมะเร็งเต้านมซึ่งเป็นโรคที่พบบ่อยที่สุดในสตรีทั่วโลก โดยปี สองพันยี่สิบ มีผู้หญิงเป็นมะเร็งเต้านมรายใหม่ สองล้านสามแสนคน และเสียชีวิต หกแสนแปดหมื่นห้าพัน คน สำหรับประเทศไทยมีผู้หญิงเป็นมะเร็งเต้านมมากที่สุดมีผู้ป่วยรายใหม่กว่า สองหมื่นสองพัน คนต่อปี และเสียชีวิตกว่าแปดพันคนต่อปี
และอุปกรณ์ที่มี ปีปีหนึ่ง มีผู้หญิงถึง
ทั้งนี้องค์การอนามัยโลกตั้งเป้าที่จะลดการเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมร้อยละ สองจุดห้า ต่อปี เพื่อป้องกันการเสียชีวิต สองล้านห้าแสน คนระหว่างปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสี่สิบ หากมีการตรวจพบตั้งแต่แรก มีการวินิจฉัยและการรักษาที่เหมาะสมและรวดเร็ว จะสามารถรักษาได้ทันท่วงที
เป็นส่วนหนึ่ง
โอกาสนี้ทอดพระเนตรภายในรถเอ็กซเรย์เต้านมสามมิติของหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ของมูลนิธิประกอบด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมสามมิติหรือเมมโมแกรมและเครื่องอัลตราซาวด์ที่ใช้การอ่านผลควบคู่กันเพื่อดูความผิดปกติในเต้านมอาทิก้อนเนื้อแคลเซียมความสมดุลของเนื้อเยื่อผิวหนังและถุงน้ำซึ่งหากคัดกรองหาความผิดปกติและพบสิ่งผิดปกติแต่ไม่เป็นอันตรายหรือก้อนเนื้อเริ่มต้นจะนัดติดตามผลทุกหกเดือนหากพบก้อนเนื้อที่สงสัยจะส่งไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลที่ใช้สิทธิการรักษา แล้วทอดพระเนตรการจัดแสดงนิทรรศการความรู้เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมอาทิขั้นตอนการตรวจเต้านมด้วยตนเองอาการและการป้องกันมะเร็งเต้านมปัจจัยเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านมที่เปลี่ยนแปลงได้และเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ในการนี้พระราชทาน Balancing Bra แก่ผู้แทนผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและนายแพทย์สมยศดีรัศมีประธานมูลนิธิกาญจนบารมีเพื่อเชิญไปมอบแก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศโดย Balancing Bra เป็นผลิตภัณฑ์ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะที่ทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรีทรงออกแบบสำหรับผู้ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมภายใต้โครงการ Princess Collection โดยมูลนิธิกาญจนบารมีซึ่งแบรนด์สิริวัณณวรีร่วมกับวาโก้จัดทำผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิชุดชั้นในเสื้อผ้าหมวกและกระเป๋าเพื่อหารายได้สนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ด้วยเครื่องแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศของมูลนิธิ ทั้งนี้ประชาชนสามารถรับบริการตรวจคัดกรองได้ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ตามพื้นที่ในเขตต่างๆของกรุงเทพมหานครโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook มูลนิธิกาญจนบารมีและกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์บรรจุถุงยางชีพพระราชทานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีและเพชรบูรณ์เป็นการเร่งด่วนจำนวน เก้าพันห้าร้อย ชุด และบรรทุกใส่รถเคลื่อนออกจากสำนักงานมูลนิธิตั้งแต่เช้าเพื่อเชิญไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้วยทรงห่วงใยในความเดือดร้อนและทุกข์ยากของประชาชน ถุงยางชีพพระราชทานเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยณที่ว่าการอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยบริเวณหมู่ที่สองหมู่ที่หกและหมู่ที่ห้าตำบลดอนยออำเภอเมืองนครนายก ที่จังหวัดปราจีนบุรีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้ลงพื้นที่เชิญถุงยางชีพพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรณบ้านดงชัยมันตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคามมีผู้ประสบอุทกภัยมากกว่า สองร้อย หลังคาเรือน นอกจากนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ยังได้เชิญถุงยางชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นด้วยสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยอย่างหาที่สุดมิได้